สวัสดีครับพบกับผมคุณจอบเตียว อยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์ ที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ผมมา หัวเช้าเลยนะครับผมออกมาจากกาญจนบุรีหัวเช้าเลยซึ่งก็คนยังไม่เยอะ นี่ครับ ประวัติความเป็นมา ของต้นจามจุรียักษ์ อยู่ที่ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมืองกาญจนบุรี รัศมีตรงปุ่ม29 เมตร แล้วก็ตรงนี้จะมีแผนที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี บรรยากาศด้วยเช้าก็ยังไม่มีคนอะไร วันนี้วันธรรมดาด้วยเตจอดรถกว้างมาครับด้านฝั่งนู้นก็เป็นองน้ำ แล้วก็มีจำพวกร้านค้า นะ ก็ผมมาอยู่ใต้ต้นจามจุรียักษ์แล้วนะครับ เลขกิ่งนะ ใหญ่มากเลย ตรงนี้เป็นลำต้นนะครับ แล้วก็เขาจะทำทางเดินไว้ให้เราเดินได้รูป รัศมีกว้างมาก อันนี้เป็นราก
อ่ะหนูให้ดูหนูไม่หวง โอ้ คนจิตใจดี คนจิตใจดีต้องให้ดู ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวหรอกอ่ะแต่ถ้าหนูโดนนะไม่ให้เจ็บนะ
ก็เป็นส่วนย่อม มานั่งพักผ่อนได้ครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารก็มา ดูแลสวนครับ ประมาณ10 คนโอบนะตอนนี้ นั่นกิ่งมัน ห้ามนั่งบนกิ่ง นี่ขนาดกิ่งมันนะครับ อย่างใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มากใหญ่จริงๆเลยผมไม่เคยเห็นต้นจามจุรีเลยเดี๋ยวใหญ่แบบนี้ อายุน่าจะเป็นร้อยกว่าปี ลำต้นนะ ก็มาเที่ยวครับผมครับวันนี้ คนจอบเที่ยว จังหวัดกาญจนบุรีจามจุรียักษ์ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ด้านโน้นก็มีศาลเจ้าแม่จามจุรี มีร้านกาแฟโบราณต้นจามจุรี มีร้านค้าสวัสดิการกองสัตว์และเกษตรกรรม ผมมาช่วงเช้าคนยังไม่เยอะ อะไรอีกสักรอบ มาเที่ยวกันได้ทุกวันทีนี้ ก็ไม่เก็บค่าบริการ ห่างจาก ตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ20 กว่าโล โอเคครับบอกกันใหม่คลิปหน้าครับผมคนชอบเที่ยว อยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์ จังหวัดกาญจนบุรีครับ